เปิดตัวมาด้วยกันทั้ง 3 line up 1 ใน 3 line up นั้นผมเคยรีวิวไปแล้วกับ Pajero Sport Triton Ralliart ครับ line up ใหม่ ราคาเพิ่ม มีอุปกรณ์ตกแต่งเพิ่มเข้ามาใน line up พิเศษ ไหนๆก็เปลี่ยนแล้ว ไหนๆก็ปรับแล้ว ควรจะต้องใส่เข้ามาให้มันมีจิตวิญญาณของตำนานนักแข่งจริงๆหน่อยดีกว่า ตัวโปรโมชั่นครับ ออปชั่นที่มันถูกปรับเปลี่ยนมาในรุ่น Mitsubishi Triton 4 ประตูเตี้ย Ralliart สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับช่องมาแชร์ Channel อีกเช่นเคยครับ ผมนนท์มาแชร์ วันนี้ครับผมจะพามาชมรถ 1 คันครับที่เปิดตัวมาสักพักหนึ่งแล้วนะครับ และเราก็ตามเทรนอยู่ตลอดแหละ และคันนี้ครับมันถูกเปิดตัวมาด้วยกันทั้ง 3 line up ครับ 1 ใน 3 line up นั้นผมเคยรีวิวไปแล้วคลิปนี้นะครับ ในรุ่น Pajero Sport Mitsubishi Triton Ralliart ครับ Ralliart เนี่ยจะถูกผลิตมาด้วยกัน 3 รุ่นครับ รุ่นแรกคือ Mitsubishi Pajero Sport ครับถูกนำรุ่น GT Plus มาติดตั้งอุปกรณ์ตกแต่งและถอดบางรายการออก ส่วนในรุ่น Triton เนี่ยถูกปรับเปลี่ยนแล้วก็ถูกตกแต่งเนี่ยในรุ่น Low Rider ก็คือตัวเตี้ยทั้งหมดนะครับไม่ว่าจะเป็นตัว Mega Cab Ralliart 4 ประตูเตี้ยนะครับมาติดตั้งอุปกรณ์ตกแต่งให้เป็น Ralliart สิ่งที่จะพามาดูวันนี้กับสิ่งที่ต้องการจะสื่อให้ฟังณวันนี้ครับคือมันมีทั้ง line up ใหม่ แล้วก็มีราคาเพิ่ม มีอุปกรณ์ตกแต่งเพิ่มเข้ามาใน line up พิเศษนี้นะครับแต่ทีนี้มันก็ยังมีความตะขิดตะขวงใจอยู่ในใจว่าไหนๆก็เปลี่ยนแล้วไหนๆก็ปรับแล้ว ควรจะต้องใส่เข้ามาให้มันมีจิตวิญญาณของตำนานนักแข่งจริงหน่อยดีกว่า วันนี้จะมาพูดถึงตัวโปรโมชั่นครับแล้วก็พูดถึงออปชันที่มันถูกปรับเปลี่ยนมา ถูกติดตั้งมาในรุ่น Mitsubishi Triton 4 ประตูเตี้ย Ralliart ชุดนี้ ก่อนอื่นอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้เราด้วย เพื่อจะได้ไม่พลาดทุกการติดต่อการติดตาม เราจะนำข่าวสารดีๆนำข้อมูลดีๆนะครับมาให้ท่านผู้ชมที่ติดตามช่องเราอยู่เป็นประจำ ด้านหน้าของ Mitsubishi Triton 4 ประตูเตี้ย Ralliart ก่อนครับว่าคันนี้มันถูกติดตั้งอุปกรณ์ตกแต่งอะไรมาบ้าง ราคาอยู่ที่เท่าไหร่ เดี๋ยวไปสรุปให้ท้ายคลิปนะ ด้านหน้าครับถูกปรับเปลี่ยนนะครับโดยการใส่ตัวกระจังหน้าครับที่เป็นสีดำเงามาจากโรงงานเลยนะครับ ตัวชายกระจังหน้าเนี่ยด้านล่างเนี่ยถูกปรับเปลี่ยนครับให้เป็นตัวอุปกรณ์ตกแต่งของแท้จาก Mitsubishi Motor และติดตั้งมาจากโรงงานเลย เดิมเนี่ยมันเป็น accessory อุปกรณ์ตกแต่งเสริมจาก Mitsubishi Motor เป็นอะไหล่แท้พูดง่ายๆ พอเป็น Ralliart ปุ๊บเนี่ยมันจับมาใส่ให้เลยชายตัวกระจังหน้าด้านล่างชุดนี้เปลี่ยนตัวชายกันชนด้านหน้าตัวล่างนี้นะครับมันครอบเข้าไปจากตัวกันชนเดิมที่เป็นสีขาวของตัวรถชุดนี้นะเสริมเติมแต่งนะครับ detail เข้ามาให้มีสีแดงตัดพร้อมกับแบตโลโก้นะครับ Ralliart ด้านหน้าแบบนี้ มันก็จะให้ความโดดเด่นของตัวรถอยู่แล้วแหละ พอมองรวมๆแล้วเนี่ย มันก็ให้ความทะมึกทะมึนให้ความดุของตัวรถในระดับหนึ่งยังไม่พูดถึงตัวสมรรถนะตัวเครื่องยนต์และก็ช่วงล่างเพราะมันยังคงเป็นเครื่องยนต์บล็อกเดิมยังไม่ได้มีการปรับเปลี่ยนตัวแรงม้ายังไม่ได้มีการปรับเปลี่ยนตัวเกียร์แต่ทีนี้สิ่งที่จะพูดต่อไปนี้ครับ ผมนำโปรโมชั่นนะครับนำอุปกรณ์ตกแต่งมาจัดโปรโมชั่นด้วยใครที่สนใจนะรอติดตามท้ายคลิปหรือใครที่อยากรู้โปรโมชั่นก็ไปท้ายคลิปเลยนะครับมาต่อที่ด้านข้างบ้างด้านข้างของรถคันนี้ครับถูกปรับเปลี่ยนโดยการใส่อุปกรณ์ตกแต่งมาหลายชุดมากนะครับถ้าใครขับเดิมถือว่าโดดเด่นระดับหนึ่งแล้วหรือใครที่ต้องการจะไปแต่งอัพสมรรถนะช่วงล่างอัพล้อให้มันขนาดใหญ่ขึ้นนะครับไซส์ยางให้มันเกาะถนนมากขึ้นตัวล้ออาจจะไม่มีประโยชน์อะไรมากมายตัวล้อครับถูกปรับเปลี่ยนให้มีสีดำเข้ามานะครับขนาดยางเท่าเดิม R16 เอ๊ะทำไม ไม่เปลี่ยนให้เป็น 17 หรือว่าปรับเปลี่ยนให้ตัวล้อเนี่ยหน้ายางไซส์ยางเนี่ยมันใหญ่ขึ้นอาจจะมีผลกับตัว fixed cost แหละตัวต้นทุนนะครับทีนี้ก็ไปพูดถึงในกรณีบางกรณีไปแต่สุดท้ายแล้วใครจะแต่งอยู่แล้วไม่มีผลอะไรอยู่แล้วครับมาต่อที่ด้านข้างอีกจุดหนึ่งครับตัวกระจกมองข้างตัวนี้ของเดิมเนี่ยมันเป็นโครเมียมตัวใหม่ที่เป็น Ralliart เนี่ยมันถูกปรับเปลี่ยนโดยการทำสีมาจากโรงงานที่เป็นสี gloss black ดำ gloss black อะติดตั้งมาจากโรงงานนะบวกกับตัวที่เปิดประตูด้านข้างชุดนี้นะครับติดตั้งมาจากโรงงานเช่นเดียวกันให้รับกับตัวกระจกมองข้างที่เป็นสีดำเงาตัวเปิดประตูด้านข้างเป็นสีดำเงาเวลาติดตั้งหรือว่าตกแต่งเข้ามาเนี่ยมันก็ใส่ตัวเบ้ามือจับให้เป็นสีดำมันก็จะรับกับตัวรถดีนะครับอีกจุดหนึ่งที่ไม่พูดถึงไม่ได้เลยนะครับคือตัวหลังคาชุดนี้ครับถูกปรับเปลี่ยนแล้วก็ติดตั้งมาจากโรงงานเช่นเดียวกันคือตัวหลังคา gloss black ครับดำเงานั่นเองนะครับดำเงาติดตั้งมาจากโรงงานนะครับไม่ต้องไปติดตั้งอะไรเพิ่มเติมแล้วมาดูอีกจุดครับอีกจุดที่ใส่เข้ามาแล้วหลายๆคนก็คอมเมนต์มาว่าใส่มาทำไมมันไม่ได้ให้ความสวยงามขนาดนั้นแต่ทีนี้ด้วยความที่ว่ามันเป็นจิตวิญญาณของนักแข่งครับตำนานนักแข่งเลย Ralliart นะครับเราใส่มาให้เพื่อบอกสถานะบอกตำแหน่งของรถคันนี้ชัดหน่อยว่ารถคันนี้มันคือรุ่นอะไรมันคือ line up อะไรในรุ่น Mitsubishi Motor ติดสติ๊กเกอร์ข้างที่มี3สีเข้ามาบ่งบอกสถานะของรถว่ารถคันนี้เนี่ยมันคือรุ่นพิเศษติดตั้งมาจากโรงงาน สติ๊กเกอร์แท้นะแท้นี่คือติดตั้งจากโรงงานอะแล้วก็มีซัพพลายเออร์ติดตั้งให้จาก Mitsubishi Motor เลยลามมาจากประตูหลังขอบประตูด้านหลังนะครับลามมาจนถึงกระบะท้ายบางคนก็มองว่าสวยบางคนก็มองว่าเอ้ย มันแปลกๆนะท้ายแล้วมันมีให้ดีกว่าไม่มีใครอยากเอาออกนะครับใครที่รู้สึกว่ามันตะขิดตะขวงใจอยากเอาออกไปให้หมดก็แล้วแต่สะดวกครับมันออกได้นะพวกนี้เป็นสติกเกอร์นะครับก็แล้วแต่การเจรจาแล้วแต่การคุยของที่ปรึกษาการขายของแต่ละคนแต่หลักๆของผมเอาออกให้ได้ใครไม่ชอบก็ออกไปแค่นั้นนะครับด้านหลังของรถคันนี้ครับถูกปรับเปลี่ยนโดยการเสริมเข้ามานะคือตัวที่เปิดฝาท้ายชุดนี้ เดิมเนี่ยมันเป็นโครเมียมชุดนี้นะ เดิมเป็นโครเมียมครับ ตัวใหม่เนี่ยถูกปรับเปลี่ยนโดยการทำสีให้เป็นสีดำนึกอะไรไม่ออกก็ใส่สีดำมา ไม่มีอะไรเยอะ เป็นสีดำเงาครับจากโรงงานให้รับกับตัวกระจกมองข้าง รับกับตัวที่เปิดประตูด้านข้าง รับกับตัวหลังคาดำด้านบนด้วยนะครับสติกเกอร์ด้านหลังตัวฝาท้ายชุดนี้นะครับก็ให้มันรับกับตัวสติกเกอร์ด้านข้างแหละก็ไม่มีอะไรเยอะนะครับจะไม่พูดถึงแล้วโลโก้แบบทุกอย่างโลโก้มิตซูบิชิมอเตอร์ ตัวโลโก้ของรุ่นไททันก็ยังคงมีเหมือนเดิมไม่ได้มีอะไรปรับเปลี่ยนตัวไฟยังคงเหมือนเดิมนะครับไม่มีอะไรเปลี่ยนนะลืมพูดถึง เมื่อกี้ฉลับมองไปเห็น โลโก้ Ralliart ด้านข้างมันไม่ใช่แค่สติกเกอร์ที่บ่งบอกสถานะนะมันคือสติกเกอร์ที่มีคำว่า Ralliart ด้วยรถจะแรงขึ้นอีกประมาณ 45 แรงม้า <laughs> ล้อเล่นครับล้อเล่นก็หลักๆตัวรถเนี่ยมันยังคงขายแล้วก็ผลิตอยู่อย่างต่อเนื่องเพราะว่า Mitsubishi Motor เนี่ยพยายามนะครับหารุ่นพิเศษมาแล้วก็ปลุกตำนานจิตวิญญาณของ Ralliart เนี่ยที่เป็นรถแรลลี่ของ Mitsubishi เนี่ย World Rally ก็แล้วแต่นะครับการแข่งขันระดับโลกเนี่ย Mitsubishi นำรถไปแข่งขันและชนะเป็นแชมป์หลายรายการใครที่ติดตามหรือใครที่เป็นแฟน Ralliart อยู่แล้วจะรู้ว่าประวัติของรถของ Ralliart เนี่ยมันมียังไงเดี๋ยวผมไปสรุปด้านหน้าให้ว่ารถคันนี้มันดียังไงและโปรโมชั่นวันนี้มันเหนือกว่าชาวบ้านยังไงบอกก่อนนะครับว่าแต่งแค่นี้ไม่พอจริงๆผมไม่ได้อัพแค่ล้อไม่ได้จัดแค่ทรงนะผมใส่ให้ยันเครื่อง เครื่องในที่นี้มีอะไรเดี๋ยวไปเจอด้านหน้าครับ เดี๋ยวมาพูดถึงรถคันนี้บ้างนะครับแล้วก็สรุปให้ท้ายคลิปเลยว่ารถคันนี้เนี่ยมีอะไรปรับเปลี่ยนนะครับหลักๆคลิปนี้ไม่ยาวมาสรุปให้สั้นๆว่าคลิปนี้มาพูดถึงอะไรและโปรโมชั่นโหดแค่ไหนนะครับก่อนอื่นคันนี้ครับคือ Mitsubishi Triton 4 ประตูเตี้ย Ralliart ครับราคาอยู่ที่ 700,000 กับอีก 5,000 บาทนะถ้าเป็นสีขาว รถจะถูกผลิตมาด้วยกัน2สีคือสีขาวและสีดำอุปกรณ์ตกแต่งที่ใส่มาจากโรงงานมีอะไรบ้างไล่จากหน้าไปหลังเลยนะครับไม่พาไปดูแล้วนะครับด้านหน้าถูกปรับเปลี่ยนตัวกระจังหน้ามีตัวครอบด้านหน้านะครับตัวครอบกันชนหน้าด้านหน้าบ่งบอกสถานะของตัวรถมีกลิบแดงแซมเข้ามาเพื่อให้รู้ว่ารถคันนี้เนี่ยคือรุ่น Mitsubishi Triton Ralliart ด้านข้างถูกปรับเปลี่ยนคือตัวล้อปรับเปลี่ยนให้เป็นสีดำขนาดเท่าเดิมล้อ16 นิ้ว 215 70 R16 ตัวกระจกมองข้างเดิมเป็นโครเมียมถูกปรับเปลี่ยนให้เป็นสีดำเงารับกับตัวล้อตัวที่เปิดประตูด้านข้างถูกปรับเปลี่ยนให้เป็นสีดำเงารับกับตัวกระจกมองข้างตัวหลังคาถูกปรับเปลี่ยนให้เป็นสีดำเงาเช่นเดียวกันนะครับถูกตัดสีดำเงาแทบจะทั้งหมดนะครับคิดอะไรไม่ออกก็ใส่สีดำเงามาไม่มีอะไร เถิบไปด้านหลังครับ ตัวประตูด้านหลังเนี่ยถูกใส่ตัวสติกเกอร์นะครับ เพื่อบ่งบอกสถานะของตัวรถคันนี้ ว่ารถคันนี้คือ Mitsubishi Triton Ralliart ใส่สติกเกอร์พร้อมกับระบุชัดเจนว่า Ralliart เป็นโลโก้ Ralliart ชัดเจน ด้านหลังถูกปรับเปลี่ยนคือตัวที่เปิดฝาท้ายด้านหลังนะครับ มีตัวอุปกรณ์ตกแต่งที่เป็นสีดำเงาเข้ามา พูดง่ายๆทำให้มันเป็นสีดำเงาไม่มีอะไร โลโก้ตัวสติกเกอร์ด้านหลังนะครับลามมาถึงด้านหลัง เพื่อบ่งบอกสถานะของรถ Ralliart ว่ารถคันนี้คือ Mitsubishi Triton Ralliart ลืมพูดไปอีกอย่างนึงครับ ตัวกระบะ liner มันติดตั้งมาจากโรงงาน และโลโก้เนี่ยเป็น Ralliart เลยนะ มันไม่ใช่เฉพาะแค่เป็นตัว Mitsubishi Motor แล้วเดิมรุ่นเดิมเนี่ยมันจะเป็น Max Liner มาจากโชว์รูมนะครับที่เป็นของแท้ Mitsubishi Motor ถ้าเป็นตัว Ralliart จะเป็น Max Liner ของ Ralliart ไฮไลท์ของคลิปนี้ครับ โปรโมชั่นมันต้องมีทุกคลิปอยู่แล้วหลักๆเราพามาดูรถ เราก็ต้องพูดถึงโปรโมชั่นของคันนี้ว่ามันราคาเท่าไหร่ และจัดโปรโมชั่นอะไรบ้าง รถคันนี้ครับมันถูกผลิตมาเพื่อบ่งบอกสถานะของตัว Mitsubishi Motor ว่าเรามีรถ High Performance ทีนี้รถ High Performance เนี่ยมันคือรุ่นพิเศษที่ตกแต่งออกมา มันจะต้องถูกเซตมาตามความคิดของเราตามความคิดของผมจะต้องถูกเซตมาให้มันพิเศษกว่าปกติ มันจะติดสติ๊กเกอร์อย่างเดียวไม่ได้นะครับคนเราเนี่ยอยากได้ของถูกเป็นเรื่องปกติ เอาของถูกไปก่อนใครอยากได้เลยเสริมเพิ่มเติมก็มาคุยกัน Mitsu BNT ครับจัดเตรียมอุปกรณ์ตกแต่งมาให้แล้วสำหรับสายซิ่งนะครับสายซิ่งในนี้ของว่า ใครที่อยากได้อุปกรณ์ตกแต่งที่มันตรงรุ่นจากโชว์รูมเรารับประกันผ่านโชว์รูมให้ เรามีอุปกรณ์ตกแต่งมาปูเสื่อมาให้ ใครอยากได้อะไรมาพูดคุยกันนะครับผมจะเริ่มที่ตัวรถก่อนนะครับ ด้านนอกก่อน ด้านนอกเนี่ยในกรณีที่ใครที่อยากได้ชุดแต่งรอบคันแบบ S Sporty แบบนี้ ก็มาพูดคุยกัน เรามีโปรโมชั่นแถมให้ พร้อมกับล้อแม็กขอบ 18 นิ้วครับ หน้ารัดยาง 235 35 R18 ด้านหลัง 275 แล้วแต่ไซส์เลือกนะ บางคนอยากได้ยีราฟแคะทรงแก้มยางสูงๆหน่อยไปวิ่งในสวน แล้วไม่อยากขูดบ่อยๆก็ยางยีราฟแคะไปได้ เลือกได้หลายทรงครับ ในกรณีที่เป็นตัวชุดแต่งด้านนอกนะ พร้อมกับตัวล้อแม็กมาพูดถึงตัวฟังก์ชันที่มันโหดกว่านั้นกว่านะครับ ใครที่รู้สึกว่าตัวรถเนี่ยมันไม่ได้ถูกอัปเกรดนะครับ มันไม่ได้ถูก ทำมาให้มัน High Performance จริง ๆ นะครับ เราก็สามารถติดตั้งคันเร่งไฟฟ้า ECU Shop นะครับ สามารถติดตั้งได้ เรามีรองรับให้กับลูกค้าราคาพิเศษด้วย ใครจะปรับเปลี่ยนจากส่วนลดนะครับ มาเป็นอุปกรณ์ตกแต่ง แล้วแต่สะดวกกับลูกค้าแต่ละบุคคลไป ใครที่อยากได้กล่องคันเร่งมันไม่พอพี่เสริมอีกหน่อยได้ไหม อยากได้ตัวกล่องที่ไปจูนตัวกล่อง ECU ของเขาเลย เรามีรองรับให้ครับ ตัวกล่อง Ultra Boost ครับ ของ ECU Shop เช่นเดียวกัน 2 ตัวนี้เนี่ย Mitsubishi Motor recommend มา แนะนำมาว่า 2 ตัวนี้เนี่ยมันไม่ได้ถูกปรับเปลี่ยน ไม่ได้ถูกดัดแปลงอะไร ก็มาพูดคุยให้คำปรึกษากันได้ครับ ใครที่อยากอัพแบบไหน แล้วไม่รู้ข้อมูลเลย หรือใครรู้ข้อมูลอยู่แล้วอยากได้คนที่ติดตั้งให้และรับประกันผ่านโชว์รูมก็มาคุยกัน และรถคันนี้ครับก็น่าจะเป็นทางเลือกสำหรับใครที่ยังรอรถในรุ่น Mitsubishi Triton 4 ประตูเตี้ย GLX อยู่ที่เป็นรุ่นปกติราคา 689,000 อันนั้นน่ะแล้วรถมันขาดตลาดนะครับ รุ่นนี้ก็น่าจะเป็นทางเลือกเพราะมีรถเลยไม่ต้องรอนะครับ ใครที่สนใจนะครับ หรือว่ารออยู่เล็งหาอยู่แล้วมีแผนจะออกเร็วๆนี้นะครับ จะออกรถจะซื้อรถเร็วๆนี้ก็โทรหาผมโดยตรงได้นะครับ ผมประจำอยู่สำนักงานใหญ่นะครับมิตซูบิชิสำนักงานใหญ่สาขาบางปะกงกม 43 ขาเข้ากรุงเทพเลยสะพานบางปะกงมาหน่อย ใครที่คนพื้นที่นะครับ บางวัวบางสมัครเราเองนี่เองนะครับ หรือใครที่อยู่ต่างจังหวัด ใครอยู่ต่างจังหวัดเราก็มีขั้นตอนการซื้อขายได้ปกติ ซื้อสดก็จองเข้ามาโอนผ่านบัญชีบริษัททำเรื่องจองนัดวันรับรถได้ หรือใครที่จะซื้อผ่อนเราก็มีบริการไฟแนนซ์ส่งถึงหน้าบ้าน จองออนไลน์เข้าบัญชีบริษัทนะครับ และส่งไฟแนนซ์ตามระบบไปยังพื้นที่ที่ท่านอยู่ อยู่เชียงรายเชียงใหม่ลำพูนมา เรามีบริการให้ อยู่สุราษฎร์ธานีอยู่กระบี่อยู่พังงามา เรามีบริการให้ ทุกพื้นที่นะครับ เรามีไฟแนนซ์เรามีธนาคารสินเชื่อที่รองรับ แล้วก็ให้บริการสำหรับลูกค้าทุกท่านที่สนใจจะออกรถกับเราอยู่ อย่าลืมนะครับ ผมรีวิวเอง ผมขายเองด้วยนะครับ ใครที่จะติดต่อหาผมมีหลายช่องทางมาก ไม่ว่าจะเป็นโซเชียลเน็ตเวิร์กนะครับ Line Facebook Line ส่วนตัว Line Official หรือแม้กระทั่งแฟนเพจก็ดีนะครับ ใครที่สนใจก็ตามเข้าไปหากันได้ในแฟนเพจนะครับ หรือใครไม่สะดวกตามเข้าไปในโซเชียลเน็ตเวิร์กนะครับ ก็โทรหาผมโดยตรงได้เลย 0916966556 ท้ายที่สุดสุดท้ายแล้วนะครับ ปีใหม่ 2564 นี้นะครับ ขอให้ลูกค้าทุกท่าน หรือใครที่ชมคลิปนี้นะครับเฮงๆรวยๆนะครับ ถูกหวยร้อยล้านพันล้าน อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้เราด้วย เพื่อจะได้ไม่พลาดทุกการติดต่อการติดตามของเราเอง เราจะนำข่าวสารดีๆนำข้อมูลดีๆ มาให้ท่านผู้ชมที่สนใจหรือติดตามช่องเราอยู่ มาให้ดูอยู่เป็นประจำ คลิปนี้ประมาณนี้ คลิปหน้าเจอกันใหม่ สวัสดีครับ